สวัสดีครับพี่น้องยามมื้อแลงนะครับมื้อนี้ผมก็มา นั่งเฮ็ดคลิปนะครับอยู่ในสวนยางนาเนาะพี่น้อง <laughs> ว่าอยากเอาสวนยางนามาอวดหมู่ก็แม่นนะครับ เพราะว่า ตรงที่ผมนั่งอยู่เนี่ยครับเนาะเห็ดเผาะออกแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ ปีนี้แหละเนาะปีนี้แหละ ถ้าฝนลงเดือนเมษาเนาะครับฝน ปีที่แล้วนี่ฝนบ่ทันได้ตกเด้เดือนเมษาเนาะปีที่แล้ว ปีนี้เนาะครับปีเนาะปีนี้เนาะบ่แม่นปีที่แล้ว เดือนเมษาฝนบ่ได้ตก ผมก็บ่ได้เลาะเบิ่งนะครับ เห็ดเผาะมันออกนะครับ ดอกก็บ่ใหญ่ดอกขาวอากลากอยู่ มันฝ่อเบิดแล้วพี่น้องมันแห้งมันแล้งเนาะเพราะว่าเขาก็บ่มีการเจริญเติบโตของเห็ดมันจะบ่ดีเพราะว่า ดินมันแข็งเนาะพี่น้องดินมันแข็ง ผมก็เลยเคลียร์ๆเบิ่งเนาะผมย่างเลาะอยู่ซุมื้อนะครับเนาะสวนยางนาตรงที่ผมนั่ง <coughs> แค่ไปก็เห็นนะครับเนาะเห็นเป็นเห็ดเผาะนั่นแหละ เป็นเห็ดเผาะหนังครับเนาะเห็ดเผาะฝ้ายก็มีนะครับพอเดือนหกเดือนหกมานะครับ เดือนพฤษภานั่นน่ะเนาะฝนลงนะครับ เห็ดเผาะออก หลายเติบอยู่นะครับ ผมก็เก็บได้บ่แม่นผมเก็บดอกเมียผมเก็บนะปลูกไว้ให้เมียเก็บนะพี่น้อง <laughs> 10กว่าโลคือสิได้อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่หลายเนาะพี่น้องโอ้ยเก็บ เมียผมบ่อยู่บ่นอนเลย <laughs> เก็บเห็ดนะครับเนาะก็ดีใจมาระดับหนึ่งอยู่ครับ แต่ว่าปีนี้สิเป็นจั่งใดนะครับ ต้นยางนานี่ก็ใหญ่ขึ้นนะครับเนาะใหญ่ขึ้นกว่าเดือนเมษาที่แล้วนะครับเนาะเดือนเมษาที่ผ่านมาผมเว้าบ่เป็น <laughs> เนาะก็ที่พี่น้องได้เห็นข้างหลังนี่เนาะนี่นะครับจะแพนกล้องให้เบิ่งนะครับต้นงามต้นบ่งามนะครับ ตรงที่ผมนั่งนี่ก็ออกนี่ครับเนี่ยนะครับเห็ดมีทั้งฝ้ายทั้งหนังนะครับพี่น้องคอยเบิ่งนะครับ ปีหน้านะครับ ปีหน้าเนาะเดือนเมษาปีหน้าเนาะถ้าฝนลงแต่หัวปีก็ปีนี้ผมบ่รู้ว่าเห็ดเผาะออกนะมันแห้งมันแล้งฝนบ่ได้มาเลาะเบิ่งซุมื้อแต่บ่ได้สังเกตว่าเห็ดเผาะออกนะครับปรากฏว่าเห็ดเผาะออกเต็มอยู่ <laughs> บ่รู้ว่าเห็ดเผาะออกนะครับพอฝนลงเดือนพฤษภามันโผล่มันแตกนะครับบัดนี้ ก็เลยเห็นเป็นเห็ดเผาะนะครับขาวอากลากอยู่ครับ <laughs> คนมักเก็บเห็ดนะครับ เขาก็สะออนอยู่ดอกว่า แต่ว่าเว้าพื้นเห็ดระโงกนะครับ เห็ดแดงก็ออกอยู่ดอก บ่หลายนะครับเนาะ เห็ดระโงกนี่บ่ออก ที่ผมหยอด ที่ผมนั่งอยู่นี่นะครับ เพาะรอยนี่นะครับ ประมาณเท่าใด แถวเดียวนะครับเนาะ แถวเดียวประมาณ 1 ไร่นี่แหละ ผมหยอดเชื้อเห็ดไป 90 ลิตรพี่น้อง บ่ได้ผล จักเป็นจั่งใดนะครับ ผมก็เฮ็ดตามสูตรที่เพิ่น หลายๆ อาจารย์ที่เพิ่นเฮ็ดอยู่เนาะ เฮ็ดตามสูตรเลยแหละเนาะ เยื่อ สปอร์ของเห็ดก็เดินดีอยู่ตอนผมเฮ็ดก็ เฮ็ดได้ 7 มื้อ 8 มื้อ มื้อที่ 9 ผมเอามาหยอดนะครับ เพราะว่า 7 มื้อใช้ได้เนาะ แต่ว่าก็บ่เห็นออกคือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> เห็ดเผาะที่ว่าออกนี่คือ เพิ่นหยอดใส่ต้นนะครับเนาะ เพิ่นหยอดใส่ต้น ต้นกล้า บ่แม่นต้นที่ปลูกแล้วนะ ต้นกล้า ต้นที่เพิ่นเพาะต้นกล้าอยู่ตอนนั้นนะ ผมไปซื้อมาหยอดเห็ดเผาะ ปรากฏว่าออกพี่น้องว่า อีกโซนหนึ่งผมปลูกอยู่ 370 ต้นนะ 4 ปีแล้ว 2 ปีแรกเห็ดแดงออกอยู่ แต่ว่ามาปีนี้นะครับเนาะ ปีนี้แหละ เดือนเมษาที่ผ่านมา พฤษภาผ่านมาเนี่ยเนาะ บ่ออกจักเห็ด <laughs> อันนั้นมันน่าจะบ่ได้รับแสงแดดผมว่า เพราะว่าข้างหนึ่งข้างตะเวนตกที่ผมนี่ จะมีสวนยางพาราอยู่นะครับเนาะ มีสวนยางพาราอยู่ คิดว่าบ่ได้รับแสงแดดนะครับพี่น้อง เห็ดก็เลยบ่เกิด อันนี้ทางข้างหลังผมนี่สิเป็นทิศตะวันออกขึ้นมานะครับ แต่ว่าผมก็ปลูกบ่ถูกแนวคือกัน ธรรมดานี่เราต้องปลูกหลองตะเวนตกตะเวนออกนะครับเนาะ แถวนะครับเนาะ ระหว่างแถว เพราะว่าดวงอาทิตย์ขึ้นมาจะเห็นแสงแดดเช้าค่ำจั่งซี้เนาะครับเนาะ ถ้าเราปลูกขวางตะเวนนะครับ มันจะบ่ได้รับแสงแดด มันจะได้รับแต่ตอนเที่ยงๆ นะครับพี่น้องเนาะ ถ้าเราปลูกแนวตรงตะเวนตกตะเวนออกนะครับ ผู้ใดสิปลูกต้นยางนานะครับเนาะ เพื่อกินเห็ดนะครับ เพื่อเชิงธุรกิจก็ได้นะครับเนาะ ต่อไปนะครับ อนาคตข้างหน้านะครับเนาะ เจาะน้ำมูกน้ำมันก็ได้นะพี่น้อง แต่ว่าเพื่อสิกินเห็ดนี่ผมแนะนำการปลูกต้นยางนานี่ต้องปลูกแถวให้ตรงตะเวนตก ตะเวนออกนะครับเนาะ เพราะว่าเวลาดวงอาทิตย์ขึ้นมานี่ เขาจะได้รับแสงแดดตั้งแต่เช้าฮอดค่ำเลยนะครับเนาะ ถ้าบ่ได้รับแสงแดดนี่เห็ดบ่เกิดพี่น้องเนาะ เห็ดจะบ่เกิด เกิดก็เกิดยากเนาะ เกิดบ่หลายนั่นแหละเนาะ ประมาณนั้น อันนี้ตามประสบการณ์ผมเห็นมาเนาะ แต่ว่าอยู่นาผมมีอีกนะครับ ประมาณ 5 ไร่ ผมปลูกอยู่นา อันนั้นผมปลูกตะเวนตกตะเวนออกคือกัน อันนั้น ถ้าเบิ่งพุ้นนะ ถ้าเบิ่งสวนนั้นก็แล้วกันนะครับ ถ้าสวนนี้บ่ออกนะครับ อันนั้นเห็ดเผาะออกคือกันเป็นบางต้นนะครับเนาะ ปีที่แล้ว เพราะว่าต้นกล้าเขายังบ่ทันได้ใหญ่นะครับ มันได้ปีเดียว ปีนี้ปีที่สองนะครับเนาะ ปีหน้านี่ปีที่สามนะครับเนาะ <laughs> คอยเบิ่งสวนนั้นเนาะ ถ้าออกครับ ถ้าออกผมก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะ <laughs> เพราะว่าอยากเอามาลง ให้ระบบเบิ่งนำ ให้หมู่เบิ่งในระบบเอาเนาะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดระโงก ทั้งขาวทั้งเหลืองนี่บ่ทันได้ออกนะ แต่เห็ดน้ำหมาก หรือว่าเห็ดแดงน่ะออกนะครับ ที่ผมปลูกว่าได้ 4 ปีนี่ก็ออกแล้ว แต่ว่าปีนี้บ่ออก เพราะว่าผมคิดว่าบ่ได้รับแสงแดดนะครับ ให้เจ้าหน้าที่แอมเวย์มาหยอดเชื้อให้ เขาซื้อเชื้อจากเขาก็บ่ได้ผลคือกันนะครับ บ่ได้ผลคือกัน ซื้อน้ำยาขยายเชื้อเห็ดนำเขาก็บ่ได้ผลคือเก่าเนาะ <laughs> ตัวผมนะครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมานี่ คิดว่ามันบ่ได้รับแสงแดดนะพี่น้อง เฮาสิตัดกิ่งก้านจั่งซี้ ก็บ่ได้รับคือเก่านะครับ เพราะว่ามันมีต้นยางพาราบังอยู่สวนของเขาเนาะ ไปตัดของเขาก็บ่ได้ เขาอยู่ทิศตะวันตกนะครับ เสียงเว้าก็บ่ค่อยดีนะครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นหวัด <laughs> อากาศหนาวนะพี่น้อง ส่ำนี้นะครับ พ้อกัน EP หน้าก็แล้วกันนะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะครับ